โอเคเดี๋ยวผมจะมาแสดงธรรมให้ดูแบบง่ายๆนะฮะปฏิจจสมุปบาทที่หลงกันอยู่นะ นะฮะ ที่หลงสอนว่าเพราะอวิชชาความไม่รู้จึงมีสังขารใช่ไหม เพราะความไม่รู้อ่าจึงมีสังขารจึงมีวิญญาณจึงมีนามรูปจึงมีสลายตนะจึงมีผัสสะจึงมีเวทนาจึงมีตัณหาจึงมีอุปทานจึงมีภพชาตินะครับ จริงๆแล้วเนี่ย นักศึกษาธรรมทั้งหลายติดอยู่ตรงนี้ไม่ว่าสายปฏิบัติ ก็จะติดเยอะหน่อย นะฮะ สายปัญญาก็จะติดอยู่ในสัญญาสัญญาคือความรู้ไงพอศึกษาปฏิจจสมุปบาทก็เอามาเก็บไว้เนี่ยหลงอยู่ในเนี้ยนะฮะ นะครับ อ่าพอหลงอยู่ในนี้ มันเป็นอวิชชาอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยอัตตาก็เกิดขึ้นตรงเนี้ยตัวตนของเรานะฮะ คุณไปปฏิบัติอะไร คุณก็หลงหมดเพราะว่ามันเป็นอวิชชาอยู่ นะฮะคุณยังไม่หลุดออกจากระบบเนี่ย ผมจะบอกหรือขันธ์ห้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะอุปมาอย่างเงี้ยความจำเนี่ยสัญญาคุณยังไม่หลุดออกจากระบบเนี่ยเนี่ยนี่นอกนี่เวทนา รูป ตาหูจมูกลิ้น กายเนี่ยกายอ่ะตาหูจมูก ลิ้นกายจิต เนี่ยวิญญาณ สังขาร นะฮะเนี่ยมันเชื่อมโยงกันอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ย อ่ะ เนี่ย เนี่ยคุณยังติดคนเนี้ยคนเนี้ยเพราะคุณเชื่อ ศึกษามาแล้วก็จำ แล้วก็คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ พอคิดเสร็จแล้วเนี่ยมันเกิดตัณหาเกิดอวิชชาแล้ว <coughs> แล้วเชื่ออวิชชาเนี่ยมัน ที่มันสร้างตัวตนเป็นอัตตาขึ้นมาเชื่อจากความจำไง จำได้ศึกษามาก็ท่องจำ นะฮะ เอาอะไรไปศึกษาก็เอาพวกนี้แหละนะฮะเกิดตัณหาเกิดอุปทานก็เกิดตัณหาเกิดตัณหาเกิดอุปทานเกิดภพชาติขณะหนึ่งเกิดเวทนาเพราะมาจากสลายตนะจึงเกิดนามรูปทีนี้พอเชื่อแล้วจำมันเลยเกิดอัตตาตัวนี้เพราะมันตรงนี้มันครบแล้วเนี่ย เพราะความไม่รู้ ทีนี้ก็เกิดอัตตาเกิดอุปทานเกิดตัณหาในจิตเกิดอุปทานในจิตใช่ไหมจากความจำเนี่ย เพื่อจะมาละสักกายทิฏฐิหรือละภพละชาติเนี่ยเนี่ย หรือการปฏิบัติมันเจริญลมลมอยู่ตรงไหนลมก็อยู่ในขันธ์ห้า นะฮะ ละนันทีละอะไรนะในเมื่อมันเชื่อไปแล้วมันเกิดไปแล้วเนี่ยเกิดอัตตาตัวนี้นะเนี่ยเนี่ยอัตตาตัวตน ทำไมมันถึงเกิดอัตตาเพราะมันครบไงมันเชื่อวิชาคือความไม่รู้ไงฮะมันเชื่อมาจากความจำได้หมายรู้ไง นะฮะอาจารย์วิทย์จึงสอนให้ถอยสุดหยุดให้เป็นออกมาเห็นเห็นขบวนการทั้งหมดเนี่ย มีดวงตาเห็นธรรมไม่ใช่หลงอยู่ในความจำแล้วเอาไปสอนกันที่มันสอนกันเนี่ยมันเลยเชื่อจริงๆเนี่ยมันมีอัตตาอยู่ในเนี้ย มันศึกษามากๆจนมันรู้ว่าสังขารนี่แหละทำให้เกิดภพชาติทำให้เกิดพวกนี้ใช่ไหม ทำไมมึงถึงรู้ว่าสังขารจึงเกิดภพชาติใช่ไหมจึงเกิดอุปทานจึงเกิดตัณหาเวทนาผัสสะสยาย ก็เพราะมึงติดอยู่ในสัญญาเนี่ยองค์ความรู้ใช่ไหม องค์ความรู้อยู่ในสังโยชน์เขาเรียกว่ามานะ นะฮะเพราะมึงรู้ นะฮะ มานะทิฏฐิอัตตาตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาเกิดขึ้นนี่ไงมานะทิฏฐิสัญญามาจากความจำ แล้วก็เกิดอัตตาตัวตนเกิดความยึดมั่นถือมั่นนะฮะเพราะอวิชชาเนี่ยนี่ไง จึงเกิดตัณหา อุปาทานเชื่อว่ามีสิ่งนี้จริงๆมีตัวตนอยู่จริงๆแล้วก็หาวิธีละหาวิธีดับหาวิธี กระทำเพื่อให้หลุดพ้นออกจากตัวตนมันไม่หลุดพ้นหรอกเพราะตราบใดนี่แหละไอ้เขาเรียกที่เรียกว่าผู้รู้เนี่ย มันมาจากสัญญาที่ศึกษามากเท่าไหร่ก็ยิ่งหนาเนี่ย นึกออกไหมฮะแล้วก็ปฏิเสธสิ่งพวกนี้ เชื่อว่าถ้ารู้ว่าสังขารเป็นทุกข์นี่จบเลยพวกเนี้ยหลงกันอยู่อย่างเงี้ยรู้ทันความคิด เออรู้อย่างนั้นมึงจำได้มึงถึงรู้ไงว่านี่คือความคิดเพราะฉะนั้นมึงจะออกจากสัญญา เนี่ยวิปลาสนี้ได้อย่างไร ต้องหลุดออกมานี่เนี่ยมันถึงจะเป็นมรรคเว้ยมันถึงจะเห็นกระบวนการทั้งหมด แต่มึงไม่มีทางเพราะพวกครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายอ่ะมันสอนกันมันติดอยู่ในนี้หมดเลย มันมีแต่องค์ความรู้เกิดอัตตาแต่ไม่รู้ว่าตัวเองมีอัตตา เพราะว่าตรงนี้มันโอ้โหมันละเอียดมากเลยเพราะมันไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยที่มันตันวนอยู่กับความรู้ใช่ไหมก็มาจากตรงเนี้ยเออมาจากไหนภพชาติชีวิตเนี่ยแต่ละขณะไปฟังขณะหนึ่งเนี่ยก็เก็บมาแล้วเก็บมาไว้ในสัญญาแล้วก็เกิดองค์ความรู้ใช่ไหม เออแล้วก็ปรุงแต่งเก็บไว้ในสัญญา เก็บไว้ในสัญญาแล้วเชื่อว่าตัวเองรู้จริงๆนะฮะ เป็นพระอรหันต์จริงๆเนี่ยอัตตามันอยู่ตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้นแต่ละขณะมันไม่ได้มีอยู่ตลอดนะเว้ย ที่อาจารย์วิทย์บอกพวกเธอยังไม่หลุดออกมาจากตรงนี้มันยังมีตัณหาและอุปทานอยู่นี้ทำไมมันอยากช่วยเขาพอรู้แล้วก็มันเป็นมานะทิฏฐิไงก็ฟุ้งซ่านไงสัญญาพอมันจำได้เยอะๆมันฟุ้งซ่าน นึกออกไหมฮะเออมันฟุ้งซ่านมันปรุงแต่งอยู่อย่างเงี้ยเนี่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 ยมันสามตัวเนี่ยปรุงแต่งอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย สลายตนะมันเอาแค่ตัวจิตเนี่ยเนี่ยอ่ะไม่เอาสลายสลายตนะภายนอกใช่ไหมแต่มันปรุงแต่งอยู่ข้างในนั่นแหละปรุงแล้วจำปรุงแล้วจำจำคิดวิเคราะห์รู้จำคิดวิเคราะห์รู้เกิดเวทนาเกิดความพอใจยินดีในองค์ธรรมทั้งหลายแล้วเกิดตัณหาอุปาทานเข้ามาผสมเพราะอวิชชาความไม่รู้ หลงกลกิเลสแล้วก็อยากสอนธรรมะใช่ไหมล่ะแต่แค่นั้นเองตอนแรกเกิดมาแม่งไม่รู้หาอะไรเลยขันธ์ห้าเปล่าๆเนี่ย พอรู้จักปั๊บผัสสะกระทบทางตาทางหูทางจมูกปั๊บจำได้หมายรู้แล้ว เกิดกระบวนการปรุงแต่งเป็นสังขารใช่ไหม เกิดวิญญาณเข้าไปรับรู้เกิดเวทนาเนี่ยแหละตัวตนอัตตาตัวตนเกิดขึ้นแล้ว นี่ไง เกิดองค์ความรู้ขึ้นมาแล้วรู้ว่า นี่คือแม่นะยึดละนี่คือพ่อนะยึดแล้วนี่คือตัวยึดมั่นถือมั่นเขาเรียกว่าอัตตาตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาเพราะอะไรเพราะมึงจำได้นี่ไง มึงจำได้มึงเลยคิดได้พูดได้ปรุงแต่งออกมาได้ใช่ไหม จึงเป็นสังขารเพราะสัญญาจึงเกิดสังขารจึงเกิดเวียนเพราะสัญญาจึงเกิดสังขารจึงเกิดวิญญาณ นามรูปสลายตนะผัสสะ ตัณเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติแล้วทีนี้กระทบเข้ามาปั๊บเกิดภพชาติแล้วเพราะอะไรเพราะอุปาทานจึงเกิดตัณหาจึงเกิดเวทนาจึงเกิดผัสสะอายตนะทวนขึ้นทวนลงอยู่แค่นี้ เนี่ยองค์ประกอบของมันนะฮะแล้วจะหลุดพ้นออกจากวงจรตรงนี้เนี่ยที่สอนกันมาทั้งหมดต่อให้ปรึกษาพระสูตรแต่พระไตรปิฎกพระคึกฤทธิ์ก็หลงอยู่ตรงนี้ สัญญาก็ยังหาวิธีที่จะ ตั้งกรรมฐานวิธีที่จะกระทำขึ้นมาจริงๆแล้วตรงนี้มันไม่ต้องกระทำอะไรแต่ต้องมีผู้ตรัสรู้องค์ธรรม เนี่ยแหละปฏิจจสมุปบาท เพราะอวิชชาตรงนี้อวิชชามันห่อหุ้มอยู่แล้วมันหุ้มทั้งหมดด้วยซ้ำ เออกอดไว้อยู่เนี้ย ตอนเราเกิดมาใหม่ๆเราโง่ใช่ไหมเพราะความรู้เนี่ยเพราะรู้ไงมันจำไง เออแล้วมันจะออกจากความจำได้ยังไงออกจากความเชื่อนี้ได้ไง นี่ไงถ้ามึงอยู่ในวงจรตรงนี้อยู่อ่ะมึงไม่มีผู้รู้จับพลิกออกมาเห็นระบบทั้งหมดเนี่ยมึงก็หลงอยู่นั่นแหละ แล้วคนเรามันออกจากตรงนี้ไม่ได้เพราะมันมืดบอดอยู่มันไม่เคยสว่าง นึกออกไหมฮะ ถ้าสว่างมันถึงจะหลุดออกมาใช่ไหมจากระบบเนี่ยผมเรียกว่าระบบเนี่ยเรียกว่าระบบมันต้องหลุดออกจากระบบเนี่ย นะฮะ เพราะในระบบนี้มันมีอัตตาอยู่พอผัสสะเกิดนะฮะเนี่ย เอาผัสสะเกิดเกิดมาทางไหนเกิดมาทาง ทางสลายตนะใช่ไหมมันเชื่อมโยงเลยเนี่ยมันเชื่อมระหว่าง เนี่ยเนี่ย นึกออกไหมสี่ตัวล่างเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่เห็นไหม พอผัสสะเกิดเกิดเพราะมาจากสลายตนะเนี่ยสลายตนะเกิดผัสสะเกิดเกิดเวทนาปั๊บอ่าเกิดตัณหาปั๊บเกิดอุปทานปั๊บเพราะอะไรมันเชื่อมโยงกับตัวนี้ด้วยเนี่ย เห็นไหมปั๊บใช่ไหมเออเพราะเกิดมาจากไหนสัญญาจำได้ผัสสะอายตนะไง ตาหูสัญญาก็จำได้ไงปั๊บ เกิดนามรูป นะเกิดเวทนาเกิดวิญญาณก็ไปรู้ เออเกิดสังขารก็ไปปรุงเกิดตัณหาอุปทานภพชาติแล้วก็ดับแต่ละขณะ ผมถึงบอกว่าสอนกันให้ตายก็หลงเพราะอะไรเพราะท่านทั้งหลายมันจำมันองค์ความรู้ในธรรมเนี่ยของเขาเรียกว่าอัตตาตัวตนอยู่ตรงนี้เกิดกิเลสตัณหาอุปทานที่สอนกันอยู่นะแล้วก็เชื่อว่าตัวเองรู้จริงๆนี่แหละอัตตามึงอยู่ตรงนี้แล้วมึงจะดับอัตตาได้ไง เออมึงจะทำยังไงที่จะดับอัตตา เออเพราะมึงเกิดมามันมีอัตตาเลยมันมีตัวตนมึงเลยตั้งแต่มึงเกิดมาเนี่ยพอมึงจำได้แหละสายใยของแม่มึงมึงอยู่ในครรภ์เนี่ยเนี่ยเนี่ยในครรภ์เนี่ย แม่มึงไอ้หนูเอ้ยลูกลูกเนี่ยมึงเกิดอัตตาตัวตนขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นตัวตนของมึงแล้วเนี่ยมึงยึดแล้วเนี่ยได้ตัวยึดเนี่ยมันอยู่ในเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ยึดเอาทุกอย่างไปยึดเอาสิ่งที่รู้ที่เห็นนั่นแหละคือตัวตนของมึงเขาเรียกว่าผู้รู้ หรือธาตุรู้ของมึงอ่ะมึงพิจารณาธรรมมามากมามากจนมึงเหลือธาตุรู้กับตัวมึงเองนั่นแหละตัวอัตตามึงเองนั่นแหละ แล้วมึงดับกันไม่ได้คนบนโลกใบนี้พออาจารย์วิทย์มาสวนทุกสำนักอ่ะมันมองไม่ออกไงเพราะว่ามันติดตัวนี้กันอยู่ติดความจำไงจำเพราะอะไรเชื่อไง นี่หมายเชื่อทางตาทางเห็นทางหูทางได้ยิน หลงอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงธรรมารมณ์โอ้ยท่านพูดดีคนนี้พูดดีทำไมต้องพูดอย่างเงี้ยเพราะสัญญาวิปลาสมึงความเชื่อเดิมๆมึงไง เออนี่ไงตอนมึงเกิดมาใหม่ๆมึงไม่เคยมีชื่อหรอกมีคนไปถามมึงมึงก็ตอบไม่ได้ถ้าไม่มีใครใส่ชื่อให้มึงตอนแรก นะฮะเพราะมึงไม่เคยจำอะไรเลยชื่อของมึง นะฮะ มึงก็จะคิดไม่เป็น มึงก็จะกลายเป็นคนบุคคลที่โง่เขลา เพราะฉะนั้นการเกิดมาเป็นมนุษย์มันจึงสมบูรณ์เราจำได้เราคิดเป็นแต่จะออกจากขบวนนี้ได้ยังไง ไอ้วงจรนี้ได้ยังไงใช่ไหม เออวงจรของความจำความคิดความรู้สึกอารมณ์เนี่ยมึงหลงอยู่ในนั้นอ่ะหลงเป็นตัวเป็นตนสัตว์บุคคลเราเขาที่บอกว่ามโนอ่ะนี่แหละมโนมันสร้างอัตตาตัวตนขึ้นมา แล้วมึงจะดับยังไงในเมื่อมึงเอาสัญญานี่ไปศึกษาทำทุกหมดทั้งหมดทั้งไปฟังไปอะไรแล้วเอาน้อมมาปฏิบัติใช่ไหมมึงจะจบมันได้ยังไง เพราะในสัญญามึงเนี่ยมันมีอวิชชาห่อหุ้มอยู่เนี่ย เหนียวนิดนึงเนี่ยตัวเนี้ยมันไม่ยอมปล่อยไง เออ นี่ไงมันเลยถือดีอวดเก่งอยู่เนี่ย คนทั้งหลายแม่งเข้าไม่ถึงตัวนี้กูถึงบอกว่าหลงกันทั้งโลก เออ พอมึงเชื่อแล้วเนี่ยว่าเนี่ยอะไรเนี่ย กูบอกว่าใช่มึงบอกเออมันก็แค่สมมุติภาษามึงก็เชื่ออีกมึงก็เป็นอัตตาตลอดเพราะอะไรเพราะมึงรู้ไง มึงไม่ยึดตรงนึงมึงก็ไปรู้อีกแบบหนึ่งแล้วมึงก็ยึดอีกสิ่งแบบนึงมึงยังไม่เห็นขบวนการมึงเว้ย มึงอยู่ในวงจรตรงนี้อยู่แล้วมึงก็คิดว่ามึงเก่งกูก็รู้ได้กูก็พอมาศึกษาทำจากกูใช่ไหมล่ะพอมาฟังกูเนี่ยมึงรู้ได้มึงฉลาดเพราะมึงจำไงแล้วมึงเกิดอัตตาตัวเนี้ย มึงมองไม่มีวันเห็นหรอกมึงจะเข้าใจหมดแหละสังขารวิญญาณนามรูปเนี่ยเพราะพวกนี้มันเป็นภาษาแล้วเพราะอะไรเพราะมึงจำได้ไงไอ้โง่ มึงจำได้แล้วมึงก็หลงอยู่ในเนี้ยมึงเชื่อว่ามึงรู้มึงเห็นจริง มันเป็นสัญญาเว้ยแต่อัตตามันอยู่ในสัญญามึงนั่นแหละ อัตตสัญญาน่ะที่พุทที่คุณประมวลพูดใช่ไหมอัตตสัญญาก็คืออัตตาในสัญญาเชื่อจริงๆว่าคนตัวเองรู้จริงๆตัวเองเข้าใจจริงๆแต่ทำลายขบวนการตรงนี้ไม่ได้ออกมาจากมันไม่ได้ออกจากองค์ความรู้ไม่ได้ก็เลยอยากสอนคนนู้นคนนี้ อยากปวดสัตว์ไอ้ส้นตีนปวดสัตว์อะไรปวดตัวมึงก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงทำตรงนี้ให้แจ้งก่อน แล้วมึงจะหมดคำพูดมึงจะหมดอวิชชาดับตัณหาดับตัณหาในจิตเนี่ย เนี่ย พวกนี้ไม่ต้องเอามาพูดเหลือแต่เนี่ยเปล่าๆเนี่ย ก็แค่อาศัยใช้เนี่ยขันธ์ห้า นะฮะมันมีครบหมดแล้วมึงฉลาดหมดแล้ว แล้วมึงก็หลงกันอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยปฏิจจสมุปบาทไม่ต้องใช้แล้วเนี่ย เออมึงจะดับตรงมึงจะออกมาจากนี้ได้ไง อริยมรรคมีองค์แปดไงแล้วคนคนเดียวที่สอนเรื่องอริยมรรคแปดต้องจับพลิกออกมาก่อนคือออิสระเท่านั้นเอง นะฮะ เขาเรียกว่าดวงตา เห็นธรรม ที่เขาบอกว่าอาสวัคยญาณที่จะกำจัดวงจรตัวนี้ไม่ให้หลงเข้าไปเกิดเนี่ย หลงเข้าไปในสัญญาสังขารวิญญาณนามรูปอีกแล้วมึงจะกลายเป็นคนโง่ๆนะฮะไม่รู้อะไรเลยเหมือนอ้อยสลาเนี่ย ที่เอามาพูดมาอธิบายอย่างเงี้ยเพราะ ตรัสรู้ธรรมไงเห็นวงจรของคนที่มันหลงกันอยู่ไง พูดไปเท่าไรพูดไปก็สองไพ่เบี้ยไงแต่นิ่งเสียไม่ได้ก็ต้องสืบทอดเจตนาของตถาคตเอาความจริงเอาแก่นไอ้ที่กูอธิบายมาพวกนี้ไม่ใช่แก่นนะเว้ยมึงเอาไปเก็บเป็นความรู้เนี่ย มึงเกิดอัตตาแล้วมึงยึดมั่นถือมั่นเมื่อไหร่นะ ถ้ามึงฟังอธิบายแล้วหาเหตุมองเข้ามาหาตัวเองว่าเออจริงหลงเว้ยทำยังไงจะหลุดพ้นจากตัวนี้นั่นแหละ คือมึง ไม่ยึดอัตตามึงพยายามที่จะละลายอัตตาตัวตน ของมึง แล้วมึงไม่มีวันอัต ละตัวนี้เพราะมันเป็นมึงมาแล้วตั้งแต่เกิดแล้วอ่ะ แค่มันมาเรียนรู้อะไรต่างๆนานาใช่ไหม มันก็เลยพอกพูนอัตตาไปเรื่อยๆ สิ่งไหนที่มึงปฏิเสธอ่ะ มึงถ้ามึงเชื่อนะ มึงเชื่อว่ามึงไม่เชื่อนั่นก็คืออัตตาตัวหนึ่งมึงเชื่อว่ามึงเชื่อก็คืออัตตาตัวหนึ่ง ซึ่งมันขบวนการพวกนี้มันสืบต่อเร็วมากมึงไม่รู้หรอกว่ามันยึดยังไงจนเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขายังไงเพราะมึงไม่หลุดจากออกจากระบบตรงเนี้ยมึงก็จะไม่เห็น เออมึงไม่หลุดจากวงจรนี้มึงจะไม่เห็นระบบเลยมันทำงานยังไงว่าคนหลงยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนพวกนี้พอมันหลงแล้วมันจะพาคนอื่นไปหลงต่อ มันไม่ได้สอนให้เขาหลุดพ้นออกจากอัตตาตัวตนมันจะสอนให้เขาจำแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นในความเชื่อของมัน เออจะแค่นั้นเอง ก็เลยหลงกันอยู่นั่นน่ะกูบอกว่าไม่มีอะไรหรอก เออมึงไม่มีอะไรมาตั้งแต่เกิดแต่มึงยังไม่ฉลาดเพราะมึงเป็นเด็ก มันต้องเรียนรู้ก่อนเว้ย เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาก่อนแล้วค่อยออกจากความเป็นตัวตนยังไงถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นได้ได้ทำลายให้สิ้น ตราบใดที่มึงยังจำยังคิดวิเคราะห์อยู่นั่นน่ะ เชื่อตามภาษาสมมุติตรงนู้นตรงนี้อยู่มึงมีมันจบหรอกกูเนี่ยจบแล้วที่ตรงเนี้ย แล้วมึงเดินตามตามทางตามออิสระไม่สุดไงพอมาศึกษาทำเนี่ยใช่แล้ว เออแต่ยังไม่สุดพอไปฟังนั้นก็ใช่ใช่ใช่ก็ยึดภาษาไปเรื่อยยึดสัญญาไปเรื่อย แล้วอวิชชาแม่งก็ครอบคลุมอยู่เนี่ย แล้วมึงจะจบได้ไงวะอย่างเก่งมึงก็ความคิดเป็นภพเป็นชาติสังขารรู้เท่าทันรู้เท่าทันเฮียอะไรพวกมึงจำได้มึงถึงรู้เท่าทันมึงสร้างอัตตาไว้แล้วเนี่ยตัวตนของมึงแล้วไปรู้เท่าทันความคิดไปเห็นความคิดอะไรของมึงนั่น หลงกันหมดเลย ตรงนี้ไม่สอนกันไม่ได้เว้ยพระพุทธเจ้าก็สอนกันไม่ได้พระองค์จับพลิกออกมาอย่างเดียว กูก็เหมือนกันไอ้ที่ฟังฟังกูดับดับเนี่ย พอมึงฟังฟังจนมันไม่คิดอะไรมึงเลยดับแล้วมึงก็คิดว่ามึงหลุดเหรอไอ้โง่ โอ้ยแม่เย็ด หลงกันทั้งหมดละพวกมึงอ่ะ เออโอเคจบกิจ